สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ช่วงนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะเห็นว่าภาพมันสั่นๆหน่อยเพราะว่า ใช้มือจับแล้วก็ถ่ายไปด้วยขี่ไปด้วย ครับขี่มาอันนี้ช่วงก่อนจะถึงที่ทำการอุทยานก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ ตรงนี้จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะเลย แต่ว่าผมขึ้นมาช่วงเช้าคนก็จะยังไม่ค่อยมี ครับ อันนี้ก็มาถึงน้ำตก น้ำตกกองแก้วเป็นน้ำตกที่อยู่ ด้านหลังอุทยาน เดินมานิดเดียวครับ เอารถจอดที่ตรงที่ทำการอุทยาน แล้วก็เดินมาทางด้านหลัง อันนี้เป็นน้ำตกที่ ดูจากอ่านจากป้ายนะครับเขาเขียนว่าเกิดจาก เหมือนกับภูเขาหินปูนเอ้ยภูเขาหินภูเขาไฟ <laughs> โอเค ช่วงนี้มันหน้าแล้งก็น้ำจะน้อยนิดนึง แต่ว่า มันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบ เราสามารถที่จะ เดินลุยไปตามหินได้ ที่ผมมานี่ ยังไม่ค่อยมีคนเลยนะครับ ตอนเนี้ยผมเดินมาคนเดียวเลย เนี่ยเห็นกิ่งไม้ใหญ่ๆ เมื่อสักครู่นะครับที่ ช่วงที่น้ำเยอะๆน้ำมันจะพัดพามา ก็เดินดูเดินชมสายน้ำ ครับน้ำก็ถึงน้ำจะน้อยแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับเนี่ยบรรยากาศแบบธรรมชาติสุดๆ แล้วเราอยู่คนเดียวด้วย ไม่มีใครเดินมาเป็นเพื่อนเลยนะครับ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ ป่ารอบด้านเลย บรรยากาศแบบใครชอบส่วนตัวชอบแบบเงียบสงบนี่โอ้มาเลยครับ เราสามารถเนี่ยเดินลุยไปเรื่อยๆ คือมันเดินลุยได้จนถึงชั้นล่างสุดนะครับนู่นนะเห็นไกลๆนู่น ก็เดี๋ยว ผมเดินก็คือเดินลงไปจนถึงด้านล่างเลย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เราเดินตามชั้นหินลงไปเรื่อยๆ เป็นชั้นหินลาวาภูเขาไฟเมื่อกี้เรียกไม่ถูก เนี่ยครับมันก็จะมี ทางให้เราเดินได้ลัดเลาะไปก็หาลายเอา ว่าจะลงไปทางไหนได้บ้างแต่ช่วงน้ำเยอะๆนี่ดูแล้วน้ำมันจะเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับพื้นที่ที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย มันคงลงไปไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเยอะมาก ช่วงหน้าแล้งมันก็จะดีอีกอย่างคือเราสามารถเดินลุยไปได้สำหรับสายลุยนะ เนี่ยอันนี้เดินลงมาถึงด้านล่างแล้ว เนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เหมาะกับการนั่งชิลๆมากเลย แต่มาคนเดียวมันก็จะวังเวงหน่อย ถ้ามีเพื่อนมาสักคนสองคนเนี่ยโอ้โหโอกาสแบบ เอ้ยไม่โอกาสอากาศบรรยากาศแบบสุดยอดเลย อันนี้เรามองกลับไปทางด้านเมื่อกี้ที่มีพวกต้นไม้ละเกะละกะต้นไม้อันนี้ใหญ่มากเลยนะ มองอันนี้อาจจะดูว่าเล็ก จริง ๆ แบบต้นไม้ใหญ่มากเลย มันจะ ถูกน้ำพามาตอนที่ น้ำเยอะๆครับ ตอนนี้น้ำมันมีน้อย เนี่ยครับบรรยากาศแบบชิลๆอย่างนี้เลย เป็นเหมือน item ลับเลยนะ ตรงนี้ ไม่ค่อยมีใครมา เพราะว่าไม่ค่อยมีใครรู้จัก นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะไปเที่ยวตามน้ำตกใหญ่ๆ เหวสุวัตเหวนรกอะไรเงี้ย นี่อันนี้เราเดินมาถึงชั้นล่างแล้วเมื่อกี้ เนี่ยครับสายน้ำอย่างนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ สำหรับการรับชม คลิปนี้ เนี่ยก็พยายามจะนำภาพสวยๆมาให้ได้ชมกัน เพื่อนๆคนไหน มีโอกาสก็ลองไปดูนะครับ น้ำตกกองแก้ว เดินลุยไปด้านล่างนิดนึงแต่น้ำนี่เขาไม่ให้เล่นนะ มันเป็นเขตอุทยาน ข้างๆน้ำตกเนี่ยก็จะมีสะพานแขวนแล้วก็ มันมีร้านกาแฟตรงที่ทำการอุทยานไม่ไกลครับเดินไปได้เดินสัก10 นาทีก็ถึงละ สายเดินสายชิลมาเนี่ยตรงนี้ บรรยากาศดีมาก นี่ครับบางช่วงตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำ อันนี้คือด้านล่างนะผมเดินมาด้านล่างสุดแล้ว เนี่ยก็จะเจอแอ่งน้ำบรรยากาศ ช่วงที่มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศป่ารอบๆตัว เงียบสงบชิลดีมากเลย เนี่ยครับ เป็นมุมมองต่างๆที่พยายามถ่ายมาให้ดูกัน สวยนะครับ สวยเงียบสงบดี ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ